ก็กราบสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะไปทั่วนะครับตอนนี้นะครับเป็นเวลา3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มแล้วนะครับคือเราจะมาทำคลิปแกล้งไว้ทุกคนเราจะมาทำคลิปแกล้งตอนนี้มันมีเหมือนกระแสใน TikTok นะครับคือเป็นวิดีโอคุณลุงคนนึงอะที่ว่าเขาจะใส่สายหูฟังอะน่าจะเป็นชาวต่างชาตินั่นแหละหรือว่าอาจจะเป็นชาวไทยก็ไม่รู้นะครับคือตัวเนี้ยมันเหมือนมีการเอาวิดีโอนั้นอะมาทำเป็นฉากหลังของพื้นหลังเวลาเราโทรวิดีโอคอลไปนะครับเพื่อแกล้งนะครับแต่ว่าอย่างเนียนเลยนะครับผมดูแล้วอย่างเนียนเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปแกล้งเหมือนกันครับทุกคนเราจะมาแกล้งโทรหาเพื่อนแล้วก็ใส่วิดีโอคุณลุงคนนั้นนะครับใส่เป็นภาพพื้นหลังยังไงก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะครับขออนุญาตเจ้าของลุงคนนั้นด้วยนะครับทำเพื่อความฮาครับทุกคนเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับจะฮามากน้อยแค่ไหนจะมีคนตกใจหัวใจวายตายก็เป็นได้นะครับก็ติดตามครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะรับไป ต้องรีบทำครับต้องรีบทำ
โอ้ยแนวฉันตื่น โอ้ย
<laughs> เป็นอะไรครับทรายเป็นอะไร
ตื่นบอกไหม
<laughs> และนี่นะครับก็จะเป็นเหยื่อรายต่อไปของเรานะครับ ว้าวนะครับโดนแกล้งแน่นอนครับงานนี้
ว้าว
<laughs> และนี่ก็เป็นเวลา4 ทุ่มครับคือเราจะโทรวิดีโอคอลไปเลยนะครับเราจะไม่พูด อะไรนะพูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับเราจะโทรไปเลยอ่ะ จับกล้องครับจับกล้อง เดี๋ยวอันดับแรกคือเราต้องรีบโทร ปุ๊บ
ว่าจังได้
<laughs> ใส่ความตกใจนะครับ <laughs> โอเคครับเหยื่อรายนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ <laughs> เหยื่อรายต่อไปของเรานะครับไม่รู้ว่าจะรับหรือเปล่าครับคนนี้ มา เดี๋ยวเราจะโทรปั่นเพื่อนสาวนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะทัน TikTok ก็แหละ เขาอาจจะอยู่กับแฟนก็เป็นได้นะครับตอนนี้
Oh no!
รับไหมรับไหมครับทุกคนผมว่าไม่รับนะคนนี้ ไม่รับรับเว้ย รับ <laughs> เดี๋ยวโทรไปบอกกันครับว่าไปแกล้งเดี๋ยวเพื่อนเครียดนะครับเดี๋ยวเพื่อนเครียด <laughs> บอรับครับ <laughs> โทรติดครับทุกคน รอลุ้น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  รอลุ้นครับว่าพี่จี้แกจะรับไหม คือเราเปิดกล้องไปนะครับที่สำคัญ
ไม่กล้ารับ นอนเลย
รับทุกคนรับ
ไปสอน
อะไรเนี่ยจีด เจ้าเอาใครมาอันนี้เจ้าอย่ามากวนค่อย
เสียงตอบรับ
จะแม่นเกิน
โอเคครับไม่มีอะไรครับพี่จี้โทรมาแกล้งเฉยๆครับ
แกล้งกับผู้แกล้งเป็นตาญาติ
ผมหล่อไหม หล่อไหม
ผมหล่อไหมครับพี่จี้ผมหล่อไหม
ตุ๊กใจเบิร์ด
โอเคครับ โทรมาแกล้งกันซื้อครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ไม่รู้ว่าจะรับหรือเปล่านะครับคือเราจะโทรพรวดไปเลยนะครับไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเลยนะครับอันดับแรกปิดกล้องไว้ก่อนเผื่อมันสะดุดเนาะ โอเคครับ ไม่รู้จะรับหรือเปล่านะครับ รอลุ้นครับรอลุ้น รับไหมรับไหม รับไว้รับรับรับ
เนี่ย โอ้ยบ่ต้องมานั่นดอกกูทานหมกไปแล้วล่ะ
<laughs> เราจะโทษแกล้งจากหน่อยนอนนะเจ๊ เอาสนะเอาแค่นี้ละสนะอ๋อพอดีโทษกวนเนาะเสียฟอร์มเลยว่ะ
กูเห็นหมดแล้วหมดแล้ว
บ่สำเร็จ รับแล้วทุกคนรับแล้ว รับแล้ว รับแล้ว
เอาก็ปลุกเรื่องนี้
รับแล้วรับแล้วทุกคน เอา <laughs> เอาคือเฮ็ดเป็นวะโอ้แสดงว่าอ้ายตกเทรนด์อยู่ผู้เดียววะเนี่ย
ตาเหลือกๆ
โอ้ครับแผนแตกครับ เอาแค่นี้ละโทรมา <laughs> เราสิโทรมากวนซื่อๆเอาแค่นี้ละแค่นี้ละ แล้วก็เหยื่อ รายสุดท้ายของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวให้มือกล้องจับไปก่อน จับไว้จับไว้ ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะฮะต้องรีบปิดรีบเปิดแล้วไม่รู้ว่าจะรับได้ไหมต้องปึ๊บ ปกตินางก็จะรับนะครับ จะรับไหมครับทุกคน
โอ๊ยฉันตกใจเบิดพี่บ่ายมาเล่นจั่งซี้ โอ๊ย ห่ามึง <laughs> แม่มึงนี่อย่าเผาเพชรอย่าเผาเพชรแม่แหนมโทรมา ผู้ใดบุ โอ้ย แม่นหยัง
เอา
ว่างติ
<laughs> วางเอาแค่นี้นะโทรมากวนซื่อๆ
โอเค
<laughs> โอเคครับเหยื่อรายนี้ของเราตกใจนะครับ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปแกล้งเพื่อนนะครับแบบฮาๆแบบทำง่ายๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ